หวัดดีครับหวัดดีครับพี่ที่จอมกับจุนมารายงานตัวค่ะพี่ วันนี้มี story อยากเล่าให้คุณพี่ฟังกัน เอาละนะจะจะฟังฟัง จอมกับจุนแม่เอามาทิ้งไว้แสบมันเดือดด้วยได้เงาแม่ เฮ้ อูวะอูวะเมียวมาแวว แค่ อูวะอูวะเมียวมา คืนนั้นฉันได้ยินเสียงร้อง เธอจ้ามันตีหนึ่งกว่านั่นนั่นสินะนั่นสินะ เมียวเมียวเมียวเสียงเล็กนิดเดียวดังมาแต่ไกลเรานึกว่าพอสาระอีฟังอีกทีพี่ที่ไหน กลัวนะแต่ก็ดันประตูออกไป เห็นแล้วรู้สึกสงสารจับใจหากลองใบใหญ่ใส่ไว้ก่อนแล้วกันทำไงดีทำไงดีไม่เคยเลี้ยงแมวเอาว่าช่วยน้องก่อนถือว่าทำบุญฉันทิ้งพวกเธอไม่ลงจริงๆน่ารักน่าชังเสียจริงเด็กเอ๋ยเด็กเด็กน้อยแค่มาอยู่เป็นเพื่อนกันเอาเออฉันก็จะได้ไม่เหงา แค่ อูวะอูวะเมียวมา แค่ อูวะอูวะเมียวมา